สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ถูกครหาไม่มีเงินจ้างพี่เลี้ยง ใหม่สุคนธวาทุ่มสุดตัวเลี้ยงลูกทั้งสองเองเผยเหตุไม่จ้างพี่เลี้ยง คุณแม่ลูกสองใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตที่ตั้งใจทุ่มสุดตัวทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงลูกทั้งสองคนน้องชินะและน้องชีต้าด้วยตัวเองแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งในแต่ละวันมีเรื่องให้รับมือกับลูกๆอยู่ตลอดล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวคุณแม่ใหม่ได้โพสต์ข้อความตอบกลับชาวเน็ตระบุว่าหลายคนถามมีตังทำไมไม่จ้างพี่เลี้ยงค่ะมีค่ะจ้างได้หลายคนด้วยแต่มีตังแล้วไม่จ้างแม่ก็ต้องมีเหตุผลของแม่ปะคะคืออยากเลี้ยงเองค่ะเพราะแม่ใหม่ไม่เคยเห็นหน้าแม่ตั้งแต่อายุสามเดือนและอยากเลี้ยงเองค่ะโอเคนะคะทุกอย่างย่อมมีเหตุผลค่ะไม่ต้องถามกันแล้วนะคะท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิเช่นเลี้ยงเองดีกว่าครับทุกช่วงเวลาคือความสุขที่ยิ่งใหญ่อีกท่านบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากเลี้ยงลูกเองเหมือนคุณใหม่ค่ะแต่ติดที่ต้องออกไปทำงานลูกเลยต้องฝากไว้กับน้องสามีเย็นก็จะรีบขับรถกลับมาเอาลูกอีกท่านบอกว่าเหนื่อยหน่อยแต่ได้เห็นลูกเติบโตแต่ละช่วงวัยก็ชื่นใจแล้วเนอะแม่อีกท่านบอกว่าชื่นชมคุณใหม่มากเป็นดาราที่เป็นแม่จริงๆติดตามค่ะมีลูกน้อยหกขวบเลี้ยงเองเดี๋ยวเด็กๆโตจะเริ่มดีขึ้นทุกสิ่งค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก last newsroom dot info ขอบคุณครับ